สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวดังเลขเด็ดค่ะ
หมอปลาสุดทนประกาศเพิ่มเงินหนึ่งล้านจับฆาตกรเหตุแม่ชมพู่แจ้งหมิ่นประมาทคืบหน้าคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่เสียชีวิตปริศนาซึ่งนางสาวิตรีวงศรีชาผู้เป็นแม่ได้แจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับนายจิรพันธ์แพรขาวหรือหมอปลามือปราบสัมภเวสีเกี่ยวกับการปล่อยคลิปเสียงของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเสียชีวิตของน้องชมพู่เป็นคดีหมิ่นประมาททำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงล่าสุดหมอปลาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่า ตอนนี้ผมให้อีก สี่แสน บาทเพื่อให้เงินรางวัลสำหรับผู้ที่รู้หรือหนึ่งในนั้นก็ได้ทำกันเป็นขบวนการออกมาเสีย มาเป็นพยานเสียตอนนี้เงินรางวัลเท่ากับหนึ่งล้านบาทให้กับคนที่สามารถให้ข้อมูลจนจับคนร้ายได้หรืออาจจะเป็นหนึ่งในคนร้ายก็ได้ออกมาเสียคุณได้กันเป็นพยานแน่นอนและเราพร้อมที่จะปกป้องถ้ากลัวอย่าอายความจริงต้องกระชากหน้ากากไอ้พวกฆาตกรน้องชมพู่เราต้องสู้กันตามกระบวนการของกฎหมายผิดก็ว่ากันตามผิดถูกก็ว่ากันตามถูกแต่ถ้าเราไม่ผิดคุณก็ต้องเตรียมพร้อมว่าเราก็ต้องปกป้องสิทธิ์ด้วยการแจ้งความกลับเช่นกันเพราะสิ่งที่เรานำเสนอไปเราอยากจะให้เจ้าหน้าที่มีการสืบสวนพยานตามคลิปเสียงนั้นเผื่อมันเป็นประโยชน์กับการตามหาคนที่ฆ่าน้องชมพู่เราไม่ได้มีวัตถุประสงค์อื่นใดเลยไม่มีผลประโยชน์ใดแอบแฝงแต่ก็แปลกผ่านมาจะสามเดือนพอผมถอนตัวกลับแจ้งความผมซึ่งเมื่อมันเกิดเหตุการณ์นี้แล้วผมก็ต้องเดินหน้าต่อไปจากที่คิดจะถอยถอยไม่ได้แล้วครับต้องเดินหน้าต่อไปมันเป็นการกระตุ้นแน่นอนถึงมอบเงินให้อีกสี่แสนให้พอหนึ่งล้านเป็นการจับคนร้ายหรือหนึ่งในนั้นออกมาเลยอย่างน้อยตอนนี้ผมเชื่อว่าคนไทยแม้กระทั่งตัวผมเองก็พร้อมปกป้องครอบครัวคุณให้ตำรวจกันคุณไว้เป็นพยานแน่นอนรีบเสียอย่าอายความจริงอย่าปกปิดคนชั่วถ้ารู้ว่าเราทำผิดออกมายอมรับเสียอย่างน้อยคุณได้ใจคนไทยแน่ แล้วผมเชื่อว่าต้องมีคนมอบเงินให้อีกนอกจากเงินหนึ่งล้านนี้เรื่องนี้มีเบื้องหลังแน่นอนและมีการทำเป็นขบวนการขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ค่ะ